เรียบเรียงคำร้อย
ครับผม วันนี้เรามาเก็บ ผักติ้วนะครับผมผักติ้ว ชะมวงนะครับแล้วก็มะละกอนะครับแล้วก็หน่อไม้นะครับเพราะว่ามีผักเม็ก มะตูมแขกนะครับแล้วก็ใบมะขาม แล้วก็ ข่าตะไคร้ ใบมะกรูดกะเพราโหระพาแมงลักนะครับผมวันนี้ เราก็จะ เก็บวัตถุดิบสดๆจากสวนนะครับ ก็เอาไปใช้ประกอบอาหารในร้านนะครับผม ก็ วันนี้ก็มาตัดหญ้าใส่ปุ๋ยนะครับ แล้วก็ให้อาหารปลานะครับแต่ว่า ว่างก็ ช่วงบ่ายนะครับก็จะทยอยเก็บผลผลิตนะครับมะม่วงก็เหลือ น่าจะมีเหลืออยู่บ้างครับน่าจะเยอะอยู่ครับ20 โลน่าจะได้มี แก้วขมิ้นนะครับเหลืออยู่ แก้วขมิ้นแล้วก็แดงจักรพรรดินะครับ แล้วก็จะเป็นมะม่วงแอปเปิ้ลนะครับ แล้วก็จะมีมะม่วง แก้วโบราณนะครับมะม่วงแก้วโบราณมะม่วงใหญ่นะครับก็เหลือพอเอาไปฝากน้องๆยังไม่ได้ขายนะครับอันนี้มันใกล้จะวายแล้วก็แก่จัดมันจะอร่อยครับก็จะไปฝากน้องๆที่ร้านเอาไว้กินเองนะครับ เดี๋ยวก็จะเอามาให้ดูให้ชมนะครับความสุขกำลังใจของคนปลูกนะครับ ผลผลิตเล็กๆน้อยๆมันคือกำไรชีวิตเรานะครับผม ก็ ค่อยๆปลูกค่อยๆปรับปรุงดินมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะเก็บ ผักติ้วนะครับโซนนี้ผักติ้วใบชะมวงแล้วก็มะละกอนะครับผม ครับผม โซนนี้ก็จะมีอีกต้นนะครับ ต้นนู้นก็ต้นชะมวงต้นใหญ่ครับผม จะทยอยเก็บยอดอ่อนๆนะครับ ยอดอ่อน
ระทมดังแก้วบาง เล็กแล้วนาง
อ่อนเลยครับ
ห่างใจ เล็กแล้วน
ต้นใหญ่มี3ต้น
รักจาง ห่างใจ ช่วยกระซิบบอก หาฤทัย
ครับ ใบมะขามอ่อนนะครับเอาไปใส่ต้มยำไก่บ้าน ใบมะขามอ่อนนะครับ ใบมะขามอ่อนใส่ต้มโคล้งปลาเนื้ออ่อนก็ได้นะครับต้มโคล้งปลาเนื้ออ่อน ต้มยำปลาช่อน ใบมะขาม ต้มยำปลาบึก
ฝากเพลงลอยฟ้า ข้ามภูผา ท้องนาป่าไพร ได้ รักยามใด รู้เถิดหัวใจอ่อนไหวด้วยไฟ รักเธอ เสกมนต์ขลัง ให้ฟังว่าอยากเจอ อยากมาหาพี่ยาที่จากเธอ ใฝ่ฝันละเมอขอเธอได้โปรดคืนมา ใฝ่ฝันละเมอขอเธอได้โปรดคืนมา ลมโชยกระซิบบอกหฤทัย ใจฉันยังมั่นพอใจ ลอยฟ้า ข้ามภูผา ท้องนาป่าไพร ได้รักยามใด รู้เถิดหัวใจอ่อนไหวด้วยไฟ รักเธอ